ราชการกรุงเทพมหานครนะก็คือผู้ว่านะครับได้ของงบมานะครับ ประมาณการ รายรับแล้วก็รายจ่ายเนี่ยอยู่ หกพันสิบหก สำนักนะครับ ท่าน ประธานครับผมเองก็คงขออนุญาต ซึ่งสำนักงานกกเนี่ยในปีนี้ของงบประมาณมาทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านพัฒนาบุคลากร หรือบุคคลนะครับแล้วก็งานวิเคราะห์และวิจัยเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลและการ ผู้อำนวยการเขตหลายเขตที่นี่ ก็โดนร้องเรียนมา แล้วมันใช้ไม่ได้ที่เป็นเจ้าของโครงการเรื่องนี้ ติดตั้งกล้องเสร็จแล้วดูสวยหรู แต่ใช้ไม่ได้ปรุงแก้ไขนะขณะนี้ปรับปรุงแก้ไข ในด้านการศึกษา งาน งบประมาณเนี่ยท่านให้เบอร์ ท่านดู เพราะว่า ในการนะครับผู้อำนวยการนะครับสำนักก็ดีรองผู้อำนวยการสำนักก็ดีก็ดีเนี่ย ฝ่ายต่างๆทำยังไง ที่ท่านควบคุมเอ่อควบคุมด้านการศึกษาคุณดู แล้วการประชุมนะทุกครั้ง ก็ไม่ค่อยเข้าที่ประชุม แล้ววันนั้นเขาก็ชี้แจงกับผมเลยว่าเขาไม่อยากอยู่เขตนี้ ไม่รู้ตั้งเขามาทำไมผมถ่ายทอดคำพูดนะฮะ